เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องแมวของเราตั้งท้องแล้ว น้องแมวเนี่ยมีระยะเวลาการท้องสั้นมากๆเลยนะคะ แค่เพียง 2 เดือนเอง บางทีเจ้าของยังไม่ได้สังเกตเลยว่าท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกทีก็ใกล้คลอดซะแล้ว และที่สำคัญน้องแมวก็สามารถเริ่มท้องได้ตั้งแต่อายุ 4 เดือนเลยนะคะ พอตั้งแต่ 4 เดือนไปเนี่ยก็ไม่มีวันหมดประจำเดือนด้วย ท้องได้จนอายุแบบแก่ก็ยังท้องได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากดูแลเขาตอนที่เขาท้อง ให้เขาสุขภาพดี คลอดลูกง่าย ไม่มีปัญหาเรื่องคลอดยาก ลูกสุขภาพแข็งแรง ก็ต้องดูกันว่าเราจะสังเกตยังไงว่าเขาเริ่มท้องแล้ว แล้วก็จะได้เริ่มบำรุงกันค่ะ วันนี้หมอมี 9 อาการนะคะ บ่งบอกว่าน้องแมวท้องจะเป็นอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1. น้องแมวจะไม่กลับสัด ปกติแล้วเนี่ยน้องแมวเนี่ยจะมีอาการเป็นสัดทุก 10-14 วันนะคะ ซึ่งบ่อยมากๆเลย อาการติดสัดก็คือเขาจะมาคลอเคลียกับเจ้าของมีอาการยกก้นขึ้น เวลาที่เราลูบไปที่บริเวณส่วนท้ายของเขา หรือเวลามีตัวผู้มาเขาก็จะร้องคลอเคลียอยากจะผสมพันธุ์นะคะ แต่ถ้าผ่านไป2 อาทิตย์หรือเป็นเดือนเขาไม่มีอาการดังกล่าว แสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่เขาจะท้องอยู่ 2. กินอาหารมากขึ้น ปกติแล้วน้องแมวเขาก็จะกินอาหาร 1-2 มื้อต่อวัน หรือบางทีก็กินเรื่อยๆ แต่ว่าเจ้าของก็น่าจะพอสังเกตได้ ถ้าเขาท้องเมื่อไหร่ การกินก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 1.5 เท่าเลยนะคะ 3. หัวนมมีลักษณะสีเข้มขึ้น และเต้านมก็เต่งตึงขึ้นด้วย โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราลูบไปที่หน้าท้องของน้องแมวก็จะแบนราบเรียบนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเริ่มมีท้อง ตรงเต้านมของเขาก็จะมีการบวมเต่งขึ้น เวลาที่เราลูบไปเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าผ่านคลื่นหรือว่าลูกระนาดบนท้องถนน แล้วก็หัวนมเนี่ยถ้าเกิดว่า น้องแมวตัวไหนที่ผิวสีขาว เราก็จะเห็นหัวนมชัด สีของหัวนมก็จะเป็นสีชมพูเข้มขึ้นนั่นเอง 4. มีอาการอาเจียน น้องแมวก็คล้ายๆคนนะคะ บางทีเขาก็จะมีอาการแพ้ท้อง ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกๆของการตั้งท้อง ประมาณ 1-2 สัปดาห์แรกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปเป็นเดือนแล้ว ยังมีอาการอาเจียนอยู่เรื่อยๆทุกวัน อันนี้อาจจะบ่งบอกว่าน้องแมวอาจจะป่วยอยู่นะ 5. น้ำหนักเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าเขามีท้อง เขากินเยอะขึ้น น้ำหนักก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะช่วงท้ายๆที่ลูกเขาจะโตเร็ว ก็จะทำให้สังเกตเห็นว่าน้ำหนักเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเอง 6. นอนมากขึ้น โดยปกติน้องแมวจะนอนประมาณ 12-18 ชั่วโมงต่อวัน แต่ถ้าเขาท้อง เขาจะมีความต้องการอยากนอนมากกว่า 18 ชั่วโมงนั่นเอง 7 มีพฤติกรรมอ้อนมากกว่าปกติ เขาจะมาคลอเคลียเจ้าของมากขึ้น มีการอยากจะมาอยู่ใกล้ๆ เพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยระหว่างการท้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาอ้อนเจ้าของมากขึ้น 8 มีพฤติกรรมอยากทำรัง โดยเฉพาะช่วงท้ายๆของการตั้งท้อง เขาจะมีการหาผ้าขุด โดยเฉพาะช่วงท้ายๆของการตั้งท้อง เขาจะมีการหาผ้าแล้วก็หลบไปอยู่ในบริเวณที่ไม่อยากให้ใครเห็น เพื่อที่จะทำรัง แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเลี้ยงลูกนั่นเอง 9 ท้องบวมและเต่งขึ้น น้องแมวที่ท้องกับน้องแมวที่อ้วนอาจจะแยกกันยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าท้องของน้องแมวที่ท้องเนี่ย เวลาที่เจ้าของลองจับแล้วก็กดๆดูเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเต่งตึงมากกว่าน้องแมวที่อ้วนนะคะ ถ้าน้องแมวที่อ้วนเนี่ยตรงบริเวณท้องเขาก็จะนุ่มๆ สัมผัสได้ถึงว่ามีไขมันเยอะนั่นเองนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็น 9 อาการนะคะที่บ่งบอกว่าน้องแมวกำลังตั้งท้อง แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจ หมอแนะนำว่าให้พาไปตรวจกับคุณหมอที่คลินิกนะคะ เพื่อที่คุณหมอจะได้ทำการเอ็กซเรย์และก็อัลตราซาวด์ดูเพื่อ confirm นั่นเอง สำหรับการอัลตราซาวด์สามารถตรวจพบได้ตั้งแต่อายุครรภ์ 21 วันเป็นต้นไปนะคะ และสำหรับการเอ็กซเรย์ก็สามารถตรวจพบได้ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ 40 วันขึ้นไป เนื่องจากว่าการเอ็กซเรย์จะต้อง detect ที่กระดูกของลูกสัตว์ น้องแมวจะมีการสร้างกระดูกได้ที่อายุประมาณ 40-45 วัน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึง 40 วัน โอกาสที่จะตรวจเจอจากเอ็กซเรย์ค่อนข้างเป็นไปได้ยากค่ะ มาถึงคำถามที่เจ้าของน่าจะอยากรู้คำถามหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ น้องแมวเนี่ยสามารถตรวจการตั้งท้องโดยการใช้ test kit ตรวจเหมือนคนได้ไหม เพราะบางทีบางคนเนี่ยไม่สะดวกที่จะพาน้องไปพบหมอ หรือบางทีที่คลินิกก็อาจจะไม่มีเครื่องอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์ เพราะฉะนั้น test kit เนี่ยสามารถใช้ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือ ปัจจุบันนี้มี test kit นะคะสำหรับการตรวจการตั้งครรภ์ในน้องหมาและน้องแมว โดยเป็น test kit ที่ detect ต่อฮอร์โมนรีแล็กซิน ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตรวจพบการตั้งท้องได้ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ 20 วันขึ้นไป และจะเป็นบวก 100% ที่อายุครรภ์ประมาณ 29-31 วันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอายุครรภ์ของน้องน้อยกว่า 20 วัน ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าอาจจะยังตรวจไม่พบ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรตรวจซ้ำทุก 7 วันนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครที่มีน้องแมวที่เป็นแมวตัวเมียยังไม่ได้ทำหมัน มีตัวผู้อยู่ร่วมด้วย หรือชอบออกไปเที่ยวข้างนอก ก็อย่าลืมเอาไปสังเกตน้องแมวตัวเองดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ